ครับ
ถวายเพิ่นมันปิโตเพิ่นนั่น
อาๆ อา
หลวงปู่เพิ่นเนี่ยมักของสั้น
ครับเออ
มักของโบราณเป็นแนวเดียวเป็นเนื้อเป็นไข่ก็บ่กินดอกบ่กินเนื้อกินไข่กินแต่ของโบราณ
เออ อ่าคือมังสวิรัติ อืมมังสวิรัติมังสวิรัติ
เออนั่นน่ะกินมังสวิรัติกินหมากไม้หมากไหลแปลงสั้น
เออ ครับ
ในมันเพิ่นก็เลยเข้าไปสวดมนต์ในบ้าน
เมื่อมาได้เห็นเนื้อเย็นสาวบ้านโศกดัง น่าฮักน่าชังสาวโศกดังอำเภอบ้านฝางดอนดูนาฝาย พี่ชายเคยมีรักจางโศกม่วงรักลวงเลยห่าง ผิดหวังมานั่งช้ำใจ บ่ายาวหินขาวเคยเศร้า เฮินเซโซ สาวนาโพ ม่วงโพน้องโบลายใจ น้องบัวกลัวนัก พาดรักสาวนาดอกไม้ ลงรักแทบตายสุดท้ายรักลามาพัง กราบไหว้วอนขอพรองค์ปู่นาคา วัดฝายพญา นาฝายอย่าให้ผิดหวัง ให้รักคู่ใจ สุดท้ายที่บ้านโศกดัง ช่วยให้สมหวัง อย่าให้พังทลาย เชื่อเถิดน้องเนื้อทองสาวบ้านโศกดัง ช่วยเติมพลัง ความหวังอย่าให้แน่งนาย โศกดังบ้านฟางพี่หลงรักนางมากมาย ขออยู่ขอตายสุดท้ายที่บ้านโศกดัง พี่เถิดน้องเนื้อทองสาวบ้านโศกดัง ช่วยเติมพลัง ความหวังอย่าได้แนงนายโศกดังบ้านฟางพี่หลงรักนางแทบตาย ขออยู่ขอตายสุดท้ายที่บ้านโศกดัง เขียนเขียนไปก็ลืมทำนองเลยนะลืมทำนองเจ้าของเลยนะ
เขียนไม่ไม่ห่อนห่อน อายหวนหวนอยู่ บ่ต้องถามว่าผู้ใดเป็นผู้เขียนผู้ใดเป็นผู้ประพันธ์ใครเป็นผู้แปลง <laughs> อาจารย์ชัยศิลป์นาหุทุมครับให้เป็นคนแปลงขึ้นมาพี่น้องชื่อนี้เพลงนี้ใส่ชื่อว่า
สาวบ้านโศกดัง
ตัว
สาวบ้านโศกดัง
โอ้จะแสดงว่าที่ยี่สิบเก้า
เพราะว่า เออที่ยิบกองสิไปเล่นแล้วเขียนล่วงหน้า
เพลงลงหนาไว้
คือเป็นนโยบายของชาวคณะ
อืม อ่า
เอานะแต่แล้วมาได้ต้องแต่งเพลงบ้านนั้น
แต่งเพลงให้บ้านนั่น
เออ
เออ
โอ
เออบ้านโศกดังก็จะอ้ยู่ใกล้กับบ้านอย่างบ้านบ้านดอนดูหน้าฝาย
ยังแล้วก็บ้าน
อ่า
ดูหน้าไฟแกเทา
โศกม่วงบะยาว
ไล่ไปว่าหันแมนเบิดในอยู่ในเนื้อเพลงนี้แล้ว
บายาว งานวัดเออน้องศอกน้องแสงไกลมานี่ละ
อืม ครับ
เออหน้าผอกหน้าโพหน้าไฟ
บะยาวหินขาวเคยเศร้าจนเดินเซโซ
เออ
สาวบ้านนาโพม่วงโปน้องโบใจดำเนี่ยนาโพก็มีเด้อนะ
เออครบทุกบ้านตัวนี้
ก็ก็เกือบ
ในในเขตละแวกตำบลนั่น
เออก็เกือบทุกบ้าน
โอ้
บ้านโศกดังอำเภอบ้านฝาง
เข้าสิได้ไป
เพราะว่าลงลงไทยนี่ยากยากเลยนะ
ครับยากแล้ว
สุดท้ายที่บ้านโศกดัง <laughs> ที่อยู่มันโศกดังเนี่ย
สุดท้าย
มันว่าบ่ได้
ที่บ้าน
โศกดัง
ลงลงเป็นอีสาน
โอ
เออ้ ขออยู่ขอตาย
เอาให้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 พอสุบยาวลง
สุดท้ายที่บ้านอ๋อ
ตายที่บ้านโศกดัง
โอ้ลงยากลงยาก
กลับมาตายที่บ้านโศก ดัง
โอ
ว่า
้ ลงลงลงจุดโลด
บอกว่ามันเป็นเพลงอ่าอีสาน
เออ อืม
ซื้อบ้านซื้ออีสานเนี่ยนี่
ครับ
โศกดังคือหยังก่อน
ถ้า โศกดังมีมัน
โศก โศกดังนี่ความหมายของหมู่บ้านนี่เอาขอความหมายของหมู่บ้านนี่เนี่ยเพิ่นคือได้ใส่ชื่อว่าบ้านโศกดัง
เออ มัน มันหูจักต้นดังมาต้นดังมันสิเป็นเขี้ยเลย
ต้นดัง
โอ้
เป็นหมากเหลืองๆเลย
เป็นต้นไม้
หมากดังเนี่ยสามารถบีบกินคนใส่ปลาแดกน้ำกินปลาแดกกินได้หมากดังเนี่ย
ตระกูลเดียวก็หมากเดือบ่
เออบ่เออคล้ายๆกับเจ้าตัวสุกเหลือง
โอ้
โศกเหลืองคล้ายๆกับหมากเอ่อหยังล่ะมันก็หมากอันอันอืมบ่ว่ามันมาตัวคล้ายๆหมากคูเนี่ย
อืมอืมอืม
บีบีบีเปียกออกหมากคูกันน่ะนี่เนี่ยแต่ว่าคนละตัวโศกดังนี่เป็นเครือ
หมักคูหรือหมักผู
ขูขู
โอ้บ้านผมเอิ้นผูว่าเอา
ตัวขอไข่เนี่ยแต่มาที่บักโศกดังเป็นเชี่ยบัน
แสดงว่าบ้านบ้านผมเอิ้นหมากผูอันที่ว่าบีบบีบหมากกินเนี่ย
เชี่ยเนี่ยเชี่ย เชี่ยเงี้ยผีเนี่ยทำเงาขาผีเนี่ย
โอ้ปานนั้นติพ่อ
มันได้เกี่ยวขึ้นมันมากมันเป็นน้ำเคี่ยงมากใครก็หมักเดือหมักอย่างเขาเนี่ยล่ะ
อืม
มันเคี่ยสุกเหลือง
ไปโศกซะอย่างโศกอ่ะ
สัวมันก็เป็นคือว่าเป็นรูปมัน ไม่ส่วนนี้มันได้เกิดตามคลองน้
อืม
เออลองน้ำ
ำของโศก
เป็นร่องน้ำโศกหรือว่าอ่าเราคือร่องน้ำ
โศก โศกนี่คือ
ร่องน้ำลึก
โศกจึงปึงโศกจึงปึงโศกนั่นโศกนี่
อืม
คือที่รูปของแผ่นดินนั่นแหละ
ครับ คือขันขยายความหมายขันภาษาภาคกลางเขาเรียกว่า ร่องน้ำลึก
น้องลามลึก
อืม เป็นร่องน้ำลงไปเออ
แล้วก็มีน้ำขังมีน้ำขัง
มีน้ำขังบ้านภาษาอีสานเอิ้นว่าโศก
ต้นไม้มันสีงาม รอฟังอ่ะ
อืม
บ้านโศกดังเลยก็เลยไม่ต้องหมักดังมัดตลอดนั่น ติดกับเขาเด้
แล้วก็เจ้าสินับถือพญานาคเลยเนาะนับถือพญานาคบ้านหน้าฝ่ายเด้เพราะว่าหมู่เฮาเคยไปขายยาหมองอยู่ว่า
เออ
อ่าฝายฝายน้ำเนี่ย
เออไปพญานาคเลยนะ
ฝายพญานาคเนี่ย
เออในในตื้นกับพี่
โอ้ผมผมก็เคยไปกราบไปไหว้อยู่
นี่ละมัน มันมาสายนี่ละโศกดังก็ไปไปไปหาพญานาคนี่ละ
อืม อืม
คลองเดียวกันนี่ละมาสายเดียวกัน
ครับ โอ้
น้ำไหลมาจากตีนเขาภูเม็ง
อืม
ภูเม็งก็ว่าจะว่าเราซื้อไม่เท่านะเพราะว่า
โอ้ยเนาะ กระสันกระสวัสดีพี่น้องกระสัน
อ๋อสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพพ่อซุปเปอร์ยาวเด้อ
ผมบ่าวโจศักดิ์ใจดีอาจารย์ชัยศิลป์นาหัวทุงคำให้พ่อพี่น้องมือนี้ในรายการมุมเมาม่วน
เออ มุมเมามวน
ทางช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์
ว้าว อะไรก็
ชาแนล ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็ผู้เขามาใหม่ก็กดติดตามช่องให้นำครับแล้วก็อย่าลืมเยี่ยมชมโฆษณาให้เพื่อนนำครับขอบคุณครับผมพี่น้อง
ได้แล้ว อ่านั่น เพราะว่าเพื่อคนเบิ่งเฮานี่ที่น้อยหลายก็สร้างเพราะว่าเพิ่นฮักเฮาเพิ่นยังเบิ่งเฮา
ครับผมแม่นตัว
ฮักการเว้าการจาคนละคนมักเว้าแบบนี้ก็มี
แม่น
คนมักบ่คือกันบางคนมักฟังบางคนมักเว้าคือพ่อเว้าล่ะ
ครับผม
ผู้ละคนมักปลาแดกผู้ละคนมักแก้วบองผู้ละคนมักก้อยผู้ละคนมักลาบก็มีเด้
มักบ่คือกันแล้วเนาะอ่า
มักบ่คือกันกินบ่คือกัน อืมหาครอบปากครอบท้องหาอยู่หากินไปแล้ว
นั่นตัว
นี่คือกัน
เกิดเป็นมนุษย์ยากนำความกินอย่างเดียว
ผู้ละคนก็บ่อยากฟังเพลงก็มีเด้
ครับ
อืมโอ้ยอยากได้เพลงหมดผู้เด้
เออ
ว่าปลำฟังกันนะบ่ลำฟังกันนะกัน
แน่จั่งซั้น
ผู้ละคนโอ้ยบ่ลำฟังฟังฟังเพลงกันนะเนี่ยบ่คือกันเด้ ผู้ละคนโอ้ยมักเทศน์ฟังเทศน์นั่นน่ะก็มีเด้
มันผมว่าอันว่าเต้ยอันคำเว้าเรียงหน้าหมอลำเต้ยเถินเต้ยเถินนี่ผมว่ามันเป็นคำ มันเป็นคำฮิตติดปากไปแล้วล่ะ
เออ
อ่าคือหมอลำเขาเต้ยอยู่นี่ล่ะก็ยังว่าเต้ยเถินเต้ยเถินอยู่
เออพี่เปิดอยู่เนี่ย
แม่นผมเจอประจำ อันเต้ยเถินยามใดสิเต้ยหมอลำเขาล่ะเต้ยฮึบๆอยู่หั่น อันอันละกันละแม่นตอนนี้หมอลำเฮ็ดหยังครับ เพิ่นก็เต้ยเลยล่ะครับตอนนี้ครับเดี๋ยวว่านี่ยังว่าอยู่
มันเป็นคำติดมันเป็นคำติดปากของขี้โกทั้งหลาย
นี่อยู่นี่ เออ เออ อันตี้ยังว่าอยู่เลยพุ่นน่ะโอ
เออ้
ยกับเพิ่นเต้ยล่ะตอนนี้ก็ได้
คำว่าเตยนี่มันก็เป็นจังว่าเตยต่างหาก
ครับผม
กันเขารับเรื่องของแจงยังว่าเตยอยู่
เออยังว่าเต้ยอยู่
เป็นเพลงก็ยังว่าเตยอยู่เด้อ
ยังว่าเต้ยคือเก่า
นั่นแหละคำว่าเตยเลยติดปาก
เออ เลยติดปาก
แต่ว่าเตยมันยังจะว่าลำเพื่อนมันยังจะมายังหมดมีแต่เตยอย่างเดียวไอ้เตย
อืม อา
เพลงเพลงเรียกเอิ้นมาเตย
เต้ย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 เพิ่นว่าติ
เพลงแรกก็ว่าเตย กันไฟพดลงก็ยังว่าเพลงไฟพดยังว่าเตยอยู่เด้อ มันเป็นคำว่าเตยนี่คือเพลงแล้วล่ะ
ครับ
มันเป็นคำติดปากของวัยรุ่นเขาแล้ว
อา
ยังก้อยเขาแล้ว
ครับเป็นคำเป็นคำร่วมเป็นคำร่วม
ผู้เฒ่าเฮา ผู้เฒ่าเฮาก็เลยว่านั่นหน่อยเลยเสมอ
เออก็เลยว่านำเด็กน้อย
เออ เอาเตยเดี๋ยวบ่เตยตีเด้เพิ่น
บัดนี้บัดนี้คันเต้ยหลายเนี่ยอัน เอ่อวงตีวงหนึ่งบ่ได้บ่ได้บอกว่าวงไหนดอกเล่นอยู่บ้านหนึ่งกับบ้านผมนี่ล่ะ
เออ
ว่าดนตรีเขาเล่นดีเนี่ยเขาบักบ้านนี่ล่ะเล่นเมื่อคืนเนี่ย
อาจารย์บ้านเนี่ยสิ
เออ
บักบ้านบักบ้านเฮานี่ล่ะบ้าน
อาจารย์บ้านหลานนี่พ่อซุปเปอร์ยาวนี่
เออ
เออ
เล่นบัดนี้พี่ก็นอนฟังอยู่เนาะ ถ้าโดนกับผู้ใหญ่บ้านขึ้นไปประกาศ
อา
ถ้าโดนกับผู้ใหญ่บ้านไปเป็นประกาศอันเล่นได้แต่ละสี่หาเพลงก็บึ้มเอาแล้วบั้มแล้วโอ้ย
เออ บึ้มบึ้มนี่คือหยังบึ้มนี่คือหยังลุกขึ้น
ตีกัน
ว่าแม่นลุกขึ้นเต้น
ตีกันบัดนี้
ตีกัน
เออพี่ก็ว่าไปพี่ก็นอนฟังอยู่บัดเนี่ยผู้ใหญ่บ้านไปประกาศเนี่ย
เออ
หูจักอยู่เด้อผู้ใดตีกันนั่นน่ะพะนะ
เออ
มึงเศร้าได้อบักฟังพะนะ
เออ
แม่มึงเอาอีกแล้วสัตว์ดอกอ่ะ
เดี๋ยวๆบักฟ้องลูกไผ
ลูกผมนี่แหละ
ลูกปอตี
<laughs> จบปาตีกันตัวเนี่ย
จะมาตีนี่แหละ
เอออันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงเมื่อคืนนี้เออ
เรื่องจริงมันขึ้นสดๆร้อนๆพี่น้อง
เออได้ก็บ่บ่บ่รุนแรงหยังดอกแต่ว่าตีรู้
ไม่มันประกาศเลย
ประกาศบักนี่บักลูกลูกคนนี้ไม่จบปตรีมาแต่น้อยแล้ว
โอ้
ว่าพี่ว่าสิอยากไปเบิ่งอยู่เด้อ
เออ
ว่ามาจากอายคนแต่น้อยเลยบ่ไปเลย
คือบ่ไป
มาจากอายคน
ลูกลูกพ่อเขียนปดูโพด ลูกพ่อเขียนนี่นะ
เฮ็ดได้
บ้านเดียวกันนี่แล้ว
โอ้ปานปาน
มันดูบ้านดู
ปานนั้นดู
บักอันนั้นตีปอ
บางนั้นตีปอ อันนี้อันนี้ปอ
ลอกบ่
เออนี่ปอตี
ตี โอ้ย
ลอกลอกปอตีปอยปอตาขายยังหมดปี
ปอ อันนั้นตีปอ
อันนี้ตีปออันนี้จบปอตี
เออ
จบบ่คือกัน
โอ้เนาะ เออ
บ่คือกันนี่
แต่เต้ยหลายมันก็บ่ดีจังซี่ล่ะ
นี่ เลยไปบ่ดี
เต้ยหลายก็บ่ดี
เดี๋ยว
เอาพอดำพอดีจั่งดี
อาจารย์พระพระเจ้าเพิ่นนี่ก็เพิ่นบ่มักคือเฮาเด้ จังเทศแหล่อย่างนี้พวก
ครับ
พระคือกันก็บ่มักกันก็มีเด้
อืม
โอ้ย
มีอยู่ติพ่อ
ว่าโอ้ยเทศเสียงนี่ก็
เออ
บ่อยากให้เล่นปานใดเด้อ พระทั้งหลายแหล่ก็ได้ อย่าเอกคือบ่ลำคักหลายพอดำพอดีเนี่ยเพิ่นว่ากัน
โอ้ เออหลวงหลวงพ่อใหญ่ว่า
บ่ใหญ่สอน เอ้กันเพิ่นก็เลยเบิ่เบิ่เพิ่นก็ซื้อเลยซื้อมือบ่คือหมอลำดอกเป็นเทศดีๆอยู่
อืม ครับ
เออก็ลางลางลางคณะก็แสดงคือหมอลำก็มีแล้วแต่เพิ่นดอกกันนั่น
อา
อยู่กับบทเรื่องของเพิ่น
อยู่กับอยู่กับเรื่องที่เพิ่นอยู่กับเรื่องที่เพิ่นสิสื่อสารออกมาให้คนให้คนฟังเข้าใจในธรรม
เรื่องของเพิ่น อืมสื่อสารออกมาดอก แต่ว่าหลวงพ่อผู้นี้เป็นคนที่มักกินของโบราณ
อืม
กินโบราณกินผลไม้กินผลโอ้ทำมักตะกบตะเกียบผุนมักได้แมวผุนมักแห้งคันตำบักหุ่งก็ต้องมีผักเกษตรหมากเกษตรแก่นำ
ครับ อา โอ้
ปอกใส่ซอยใส่สดกินพุ่นนี่
ครับ
ถวายเพิ่นมันปิโตเพิ่นนั่น
อาๆ อา
หลวงปู่เพิ่นเนี่ยมักจังซั่น
ครับเออ
มักของโบราณเป็นแนวเดียวเป็นเนื้อเป็นไข่ก็บ่กินดอกบ่กินเนื้อกินไข่กินแต่ของโบราณ
เออ อ่าคือมังสวิรัติ อืมมังสวิรัติมังสวิรัติ
เออนั่นล่ะกินมังสวิรัติ
เออ
กินหมากไม้หมากไหลแปลงซั่น
ครับ
ในมันเพิ่นก็เลยเข้าไปสวดมนต์ในบ้านบ้านละงานปัดเราเจ้าปัดมีสวนหมากไม้เนาะก็มาบ่มไว้แน่มีหมากม่วงแน่มีหมากขนุนแน่หมากเขียบแน่บ่มไว้อันนี้ก็ได้กินหมากเขียบมันกินมาแล้วมันก็ไปเทศตัว
อา อา
หอมห้วยห้วยมาใส่ดัง
โอ้ เพิ่น อ่า
หมากหมากไม้
หอม หอมหมากไม้
ไปสวดมนต์กลางคืน
อื
อืม
ม
กลางคืนเนอะ
สวดยาม ยาม ยามมื้อแลงว่าซั่นเถาะ
ยามวันสวดมนต์ยามมื้อแลง
เอ่อ ทับ อ่า เขาเอิ้นว่า อ่าสวด
เออ
สวดสวดพุทธมนต์คนยามมื้อแลง
เออ ยามลงคนยามมื้อแลง
อืม
เออนำพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิบ่ว่ามีเด้บ่ว่ามีเด้เพราะว่าสิกินบางมีนะ
<laughs> โอ้ ผลไม้ที่ปาดคือปาดบักมี่
เออบ่มไปบ่เคยเพื่อนผุนผู้บ่มอ่ะ
เออ
มันหอมมาใส่ดังเพิ่นแล้ว
มันหอม ปาดไปนี่ บ่ทันปาดติ
เออ
รึปาดแล้ว
บ่ทันบ่ทันปาดมันสุกมันสุก
ว่าโอ้มันสุก
มันสุกความสุกงอมแล้วมันหอมแล้วนะ
สวดมนต์
เออพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิอาเสวนาจะพาลานังมีเป็นยังไง
<laughs> ขออนุญาตเด้อ อย่าให้บาปเด้อผม
บ่คานมา
ขออนุญาต
เรียกคานมาเนี่ย
คานมา โยมโยมคานมา
โยมโยม สิถวายอยู่สิถวายอยู่บ่ต้องออกชื่อก็ได้ดอก
<laughs>
จักสันติ
เพิ่นย้านบ่ได้ฉัน
พระบนองค์พระตลกเลยบ่แม่นบ่แม่นพระอีหลีเด้เราเป็นคนตลกว่าใส่โยมซื่อเด้
<laughs>
มาบ่มตายมื้อนี้นะความหมาย
คือ คือ คือมัน มัน อ่า มัน มันยั่วกิเลส
ย่ออยู่เลย
เออ ยั่ว
เลยมันมันแนวนะอย่ามาแนวหอมคักว่านี่ไปนี่นะความหมายเรียกว่าใส่โยมซื่อเด้
เออ เนี่ย เออไปยังมาเอาหนีไปไกล
ไม่ใช่ในเทศใส่โยมซื่อเด้
เออเออ มันก็เกิดกิเลสตัวติเกิดความอยากอะเนาะ
โยมมัน โยมมันยังหัวเด้บัดหัวกันยังบ่ปากเด้หูจักอยู่ว่าใส่โยมก็หัวเหมือนกันนะ
เออ ก็คือสอนธรรมไปในตัวตัวนี้
สอนให้ทำในตัวเนี่ย
<laughs>
อันนี้พระอันนี้จะไม่ให้พระได้ยินถึกกินมันมันไม่แน่ความหมายเพิ่นนั่นพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ อย่าให้บอกโอมีนี้นะ
<laughs>
มันสวดมนต์ยากว่ามันย่ำสันนะนะ
มันถืกกิเลส
ไอ้ตัวกินนะมันไม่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 อยากเด้อาเส
เพิ่นสอนธรรมในตัว
เออวันเนี่ยอาเสวนาจะพาลามียังไงมันติดแล้วนะกินมีมาดำมาซ้ำว่ายังไปก็บ่ได้นะ
เออ <laughs>
ว่ายังมันมันลงมีหมดซุแนว เอ่อ เมตตันจะสัพพโลกสมิงมีเป็นยังว่า
<laughs> ลงมีเบิด
โอ้ยเอานี้ได้นะบะหมี่นี่แม่ มันไปบ่ได้สวดมนต์นี่บ่ซั่น โยมบ่เลยเอาบะหมี่นี่จังแล้วเออจังซี่นี่แม่พัดบ่มีมีดอก เออเพราะว่าโทรศัพท์จบเลย
<laughs>
นี่ พระตลกก็มีเด้
โอ
เห็นหลวงปู่ยังที่เทศตลกกัน
้ เอ่อ หลวงพ่อเสริม
หลวงพ่อเสริมน่ะหลวงเพิ่นเพิ่นมรณภาพมาแล้ว
หลวงพ่อเสริมหลวงพ่อเสริม ก็มรณภาพแล้ว
เสียดายเด้นี่ก็ได้เทศม่วนซะเด้นี่
เออ
เพิ่นบ่
ไม่คันเลาเทศน์ขึ้นนี่แม่ออกแม่พ่อโตนหัวต่ำเติมๆแล้วธรรมในตัวเพิ่นน่ะ สอนธรรม
บ่ เพิ่นว่าบ่ก็อยู่ห่วงข้างนี่แล้วว่า มันมันมันค่ำไปเทศค่ำเขาเลยมุ่นกับหานหมอลำมันนะ
อืม ครับ เออ อั่น เพิ่นเทศน์อะ
เออเพิ่นเว้า หานหมอลำอาตมาเลยไปเทศจนหานหมอลำมันนะ
เออ
สู้นึงมาฟังลำป้าดพระฤาษีมาเฮ็ดคือคือขาดแท้พะนะ ป้าดบ้องบ้องนี่เฮ็ดพระฤาษีคือคือขาดไปพะนะ ปานตัวจริงเลยพะนะ ตั้งแต่เป็นหลวงพ่อเสริมเทศ เทศทหารหมอลำมันนะมันคำ
เออ
มันบ่มีไฟนะ
เออ อยู่
เลยนิมนต์ขึ้นเทศทหารหมอลำรถผมมาสั่นเทศคำพะนั่น หมอลำมาหันลำนะ
ขี้ ขี้โกมา
ยี่กลัวมาจะบ้า ป้าดม่องนี่มันบริสีคือคือขาดแท้พะนะ พูดว่าโอ้ย เว้ากับแม่นหัวกับแม่นหมดเลยเฮ็ดพระคือไว้บ้องนี่มัน
เออ <laughs>
เรื่องหัวขวดคือกันนั่นนี่ก็ได้
เออ เออ
เรื่องพ่อเว้านี่
<chuckles>
โอ้ นี่คือที่มาของการเทศของพระของเจ้า
ครับ
อืม
เออ
เพิ่นเทศดีเมื่อคนก็ย่ามเทศนี่ ซุมื้อก็อยากหาแนวนึงอยู่
ห้ามแนวใดบ่
พอเห็นหลายอยู่
อืม
เห็นงานขาวดำจังซี่
ครับ
ยามเพิ่นเทศผู้ลางคนเคลียร์ดิ
เคลียร์
เคลียร์บ่ฟังบ่
อ้าว เคลียร์หยัง เคลียร์ดิน เคลียร์ดอน
บ่เคลียร์โทรศัพท์เนาะ
เคลียร์โทรศัพท์
อืม
เคลียร์โทรศัพท์อยู่นี่
มูลกุศลธรรมะ
บ่ฟัง
บ่ฟัง
บ่เบิ่งพร้อม
บ่บ่มึงพาพร้อม
<laughs>
เดี๋ยวไป กากสากอยู่เคลียร์หมดตลอด
เออ บ่ บ่มีผู้ว่างเลย
พระลอยนี้ก็ไม่เห็น เลยออก เงียขึ้นมาเอ้าลูกพี่ไปใช้บ้านนี่เพิ่นหนีแล้ว
บ่มีคนเบิ่งพาลอยหนีเด้อ
ผมมีผู้บังเพิ่นพะนะ
โอ้ย
นี่แหละอยากบอกโยมอยู่ อยากบอกลูกบอกหลานอยู่
อยากบอกลูกบอกหลานอยู่
อืม
<chuckles>
แม่นี่ดิ
ยาม ยามเพิ่นมา มนต์เพิ่นมาเทศน์แล้วก็ฟังเพิ่นแหน่
ฟังเพิ่นเนี่ยจะจะไปเคลียร์โทรศัพท์หลายนะ คือสนาเนี่ยมันเป็นไก่เด้
อ้าว
เคลียร์อยู่เส้นมาไก่
โอ้ย
โอ้
กำ เขาเอิ้นซุปม่วนนี่กำไก่
มีคำไก่
กำไก่ กำไก่ซุมนี้ <chuckles>
นั่นล่ะ แล้วก็เป็นไฮลีเนี่ยเคลียร์ซุมื้อกันคนก็เคลียร์หลาย เฒ่าๆทั่วๆก็เคลียร์อยู่สั่นนี่
เคลียร์เบิด นึกว่าเป็นกำไก่มาเนาะ
เห็นน้องๆเฮ็ดเฮ็ดนำกันเบิดเพราะว่ากินไก่รู้โพดครับ
บ่แม่น บ่แม่นแต่กินไก่เดะ ตอนนั้น ตอน ไอ้ ไข้หวัดนกมาใหม่ใหม่นั่นแหม
เออเออนั่นแหละ
ไก่ไปฝังนั่นแหม
นั่นล่ะนั่นกรรมนั่น
นั่นล่ะมันเลยเป็นกรรมตัวนี้ที่ผมว่าเดี๋ยวนี้
เออเลยเคลียร์คือไก่หมดเลย
<chuckles> กำตัวนี้เลยเดี๋ยวนี้
กำไก่
กำตัวนี้ได้แล่นตำคนอยู่เดี๋ยวนี้ ไก่ว่ามันหน่อยๆเนาะไปฝังดินแหม
เออฝังถิ่มคักโพด
เออตอนไข่ว่านกมาแหม
เพราะมันบ่ทันตายแต่มันฝังดิบมาเนี่ย
นั่นแล้วก็กำตัวนี้แล้วคนเฮาเดี๋ยวนี้ก็ได้
โอ้ยกำมันแล้วได้เคลียร์อยู่ซั่นนั่น
<laughs> กำไก่เด้อพี่น้อง เอารับกำไปเด้อพี่น้องเด้อ
เคลียร์ลงไป โทรศัพท์ไอ้หนึ่งอย่าว่าเป็นร่องแม่
เชื่ออะไร
ปันฝนยาปันฝนยาปันฝนยาห้างไหม
หน้าจอเป็นร่อง
ปานหินฝนยาห้างไหม
โอ้ยนี่กำไอ้นี่กำใหญ่แฮง ไก่ใส่กำคัก
ไปซื้อไปซื้อหน้าปัดมาหนาโพด คิดว่าเป็นร่อง บ่แตกจังเทื่อแม่ รับประกันห้าสิบปีพะนะ หน้าปัด
เออเออ
หน้าปัดโทรศัพท์เพิ่น
เออ
คิดว่าเป็นร่องบ่ทันเสียอยู่บ่ทันเพอยู่ ปานหินฝนยาห้างไหม โอ้ยว่าบ่
คือ คือไก่ใส่กำคักแน่เนาะคนเฮานี่
บ่ พ่อแม่ว่าโอ้ยเท่านี้ก็ได้บ่ต้องพูดแต่เพื่อให้บ่ได้
<laughs>
ไม่ได้บอกได้แม่ไม่ได้บอกไปเสียแล้วบอกไปเสียเนาะยังว่ามุมเว้าม่วนเนาะ
เว้าความม่วนให้ฟัง
เว้าความม่วนเธอฟังคนเป็นจังซี่ล่ะคนนั่นน่ะบางนี้ก็เนาะมนุษย์มาหน้านั่นน่ะ
โอ้
เออ
เอาสมควรต่อกันบ่
บ่ อันนึงพ่อก็พ่อก็คิดจังได๋
อันใด
อันหากบนี่แหม
หากบจังได
ได้มามาหักขาไว้แท้
เออ
ได้ปั๊บหักขาปั๊บเลยแหม
เอาบ่บ่หักขามันก็เต้นหนีเนาะ
อันนั้นแล้วคือคือคือว่าเฮาเฮาจับเฮาเนี่ยหักขาเฮามืออันมันคักกักลูก
เออ
เออ
จับปั๊บหักขาเฮานี่
โอ้ยหักขาแอบแอบยังหักอยู่ มันเป็นอันมันก็เป็นบาปให้แต่เนาะ
เออ
มนุษย์มาหน้าเฮานี่
มนุษย์โอ้บาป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 
บาปบาปแต่ว่าคันบ่ขาก็บ่ได้บ่ได้กินนี่แล้วว่า
น่าพูดนะ
มกใส่ปีประแซ่บอยู่เด้อล่ะมกใส่ปี
เออพูดนะ
เอาละครับเว้านัวหัวม่วนกันมื้อนี้พอซุปเปอร์ยาวเด้อนะครับ
ครับ
ขอให้ท่านมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติความเจ็บอย่าใดความไข้อย่ามีมีเงินร้อยบาทเป็นร้อยล้านสู่กูสู่คนลูกหลานก็ได้อยู่เมืองนอกเมืองนาลูกหลาเอ้ยครูบาอาจารย์นิสิตนักเรียนนักศึกษาเด้อมื้อนี้บ่ผิดพลาดกันใดก็ขออภัยให้แก่ผู้ชมผู้ฟังสู่กูสู่คนนั่นล่ะมื้อนี้พ่อซุปเปอร์ยาว
ผมบ่าวโจศักดิ์ใจดีอาจารย์ชัยศิลป์นางหัวทงคำให้
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ